แล้วผมได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ โอเคครับ
ที่รักคะชุดของหวานกับเพื่อนสวยไหม
เงินลงทุนสิบล้านใช่ไหมครับ ได้ครับไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวผมเข้าไปเซ็นครับ
สิบล้านเลยเหรอ สามีเขารวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ที่รักคะชุดของพวกเราเป็นไงมั่งอะ สวยไหม
สวยครับ แต่ ชุดของคุณมันใหญ่ไปไหมอะ แล้ว นี่คือ
เพื่อนสนิทหวานเอง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเฟิร์สนะคะ
สวัสดีครับ ที่รัก เราไปกันเถอะ
หวาน เดี๋ยวฉันขอ add ไลน์แฟนเธอไว้หน่อยได้ไหมอะ
ขอโทษนะครับ พอดีมือถือผมแบตหมดอะ ไว้วันอื่นก็แล้วกัน
อุ๊ย เดี๋ยวนะ หวาน ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ในร้านอ่ะ เธอช่วยไปเอาให้หน่อยได้ไหม
ได้ดิ
เดี๋ยวผมไปเอาเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณไม่รู้ว่าหวานกับเฟิร์สไปนั่งอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวหวานไปหาเอง
พี่คะ อ่าพี่คบกับหวานนานหรือยังคะ
สองปีครับ
สองปีเลยเหรอคะ ทำไมพี่ใจดีจังเลยอ่ะ มาเที่ยวคาเฟ่แค่นี้ก็ต้องมารับมาส่งกันด้วย
ก็ผมเป็นแฟนเขาเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ผมควรทำอยู่แล้ว
อยู่ไหนเนี่ย หนึ่งหนึ่ง เคาน์เตอร์อะไรมั้ง ขอโทษนะคะเห็นโทรศัพท์สีชมพูไหมคะ
อายุก็ยังน้อย แต่งตัวดูดีจังเลยนะคะ น่าจะมีรถหรูๆขับ พี่ทำงานอะไรคะเนี่ย
ก็แค่ธุรกิจเล็กๆเองครับ ไม่มีอะไรหรอก
นอกจากพี่จะใจดีแล้วเนี่ย ยังเป็นคนถ่อมเนื้อถ่อมตัวอีกนะคะ ทำไมพี่ถึงต้องไม่คบกับหวานด้วยล่ะ พี่ดูสิคะ นี่ วันนี้เฟิร์สแต่งตัวชุดเดียวกับหวานแท้ๆ แต่เฟิร์สยังดูสวยกว่าหวานอีก ดูสิคะ อืมพี่ลองคิดดูสิคะ ถ้าเกิดว่าพี่เลิกกับหวานแล้วมาคบกับเฟิร์ส เวลาไปไหนมาไหนก็จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้ พี่คะ เลิกกับหวาน แล้วมาคบกับเฟิร์สนะคะ
เฟิร์ส เธอไปลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนหรือเปล่าอ่ะฉันหาทั่วทั้งร้านแล้วหาไม่เจอเลย
หวาน ฉันขอโทษนะ อยู่ในกระเป๋าฉันเองอ่ะ
เอา ก็ดีแล้วที่ไม่หายไปไหนอ่ะถ้างั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวก่อนสิ เออคือ เธอช่วยขอแฟนเธอให้ไปส่งฉันที่บ้านหน่อยได้ไหม ได้ดิ ไปกัน โอ๊ย เออคือพอดีว่า เฟิร์สเมารถง่ายอะค่ะ เออขอนั่งข้างคนขับได้ไหมคะ
ขอโทษด้วยนะครับ พื้นที่ข้างคนขับอะ เป็นพื้นที่ของแฟนผมเท่านั้น ผมเห็นคุณเป็นเพื่อนหวานหรอกนะผมก็เลยพูดดีด้วยอะ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย ผมคงไม่พูดดีแบบนี้นะครับ
ที่รัก คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ
หวาน ผมไม่อยากไปส่งเพื่อนคุณอะ จริงๆเพื่อนแบบนี้ไม่ต้องคบก็ได้นะ
นี่หวาน ทำไมแฟนเธอพูดกับฉันแบบนี้อ่ะ
จริงๆแล้วผมกับหวานคบกันมาหกปี แต่สองปีที่ผมบอกคุณไปอะคือช่วงเวลาที่แต่งงาน ผมมีความเชื่อใจกัน แต่คุณตั้งใจทำลายความสัมพันธ์ของเราอยู่ แถมมันยังทำลายมิตรภาพของตัวคุณเองด้วยนะ หวานเขาเห็นคุณเป็นเพื่อนมันก็ดีแค่ไหนละ เขาช่วยเหลือคุณทุกครั้ง นึกถึงคุณทุกเมื่อ แต่คุณอะ ไม่เคยเห็นค่าในตัวหวานบ้างเหรอ แถมตอนนี้ยังจะมาแย่งแฟนเพื่อนอีก
เฟิร์ส ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้อ่ะ
เออคือ
สิ่งสุดท้ายที่ผมจะบอกคุณนะ จะคบผู้ชายอะ อย่ามองว่าเขารวยอย่างเดียว ผมชอบผู้หญิงที่มีคุณธรรมมากกว่าตัณหาแต่ตัวคุณเองอะ มันมีแต่กิเลสตัณหา ไม่เว้นแม้แต่แฟนเพื่อน ผู้หญิงแบบคุณอะ ไม่อยู่ในสายตามหรอก หลบครับ
หวาน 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 หวานฉันขอกลับด้วยคนสิฉันขอโทษหวาน เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป หวาน นี่ เออ